เพชรน้ำงาม เกียรติพันธมิตรครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อม2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
อยู่ขอนแก่นครับ
ก็อยู่ที่ขอนแก่นเลยนะที่ค่ายเราเอง
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีเทรนเนอร์ครับแล้วก็น้องๆในค่ายครับ
ก็คือพวกกันในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
173
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
57ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
แล้ววันนี้เราเจอกับสิงห์ดำ ไม่เคยเจอกันเลยเป็นไฟต์แรกได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ไม่ครับ ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องเดินครับ
ก็คือไปตามสไตล์เราเนาะยังเปิดโควิดเราไปต่อยไว้ที่บุรีรัมย์
ครับ
ไฟต์หนึ่ง
ครับ
วันนั้นเจอกับ
ชื่อราชเดชครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะเขามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
115ครับ
วันนี้ต่อย100
116ครับ
มีปัญหาน้ำหนักไหมเมื่อกี้เข้าชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ครับ ยังไม่สอบครับ
สอบอ๋อยังไม่ได้สอบเลยแล้วคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินมา
น่าจะเกินอยู่ก็คือเหมือนมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อที่นี่ว่างั้นเถอะตอนนี้ร่างกายเป็นไงบ้าง
ดีครับ
กับไฟต์แรกกับไฟต์นี้ร่างกายไหนสมบูรณ์กว่ากัน
เป็นไงครับ
ไฟต์นี้สมบูรณ์กว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
เกือบร้อยแล้ว
เกือบร้อยแล้วเนาะอาการบาดเจ็บอะไรไม่มีนะ
ไม่มีครับ
คือพร้อม เต็มที่เลย เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
80ครับ
80 กว่าไฟต์ได้เราคนจังหวัดอะไรครับ
ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝากพี่น้องชาวขอนแก่นช่วยเป็นกำลังใจครับวันนี้เต็มที่ครับ
เต็มที่นะครับผมขอบคุณมากน้องชายครับ